ตราสารหนี้คืออะไร วันนี้เราจะมาสรุปแบบเข้าใจง่ายให้ทุกคนฟังกัน ตราสารหนี้คือ ตราสารทางการเงินที่ผู้ถือมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ และผู้ออกตราสารมีสถานะเป็นลูกหนี้ โดยเจ้าหนี้จะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ย อย่างสม่ำเสมอตามระยะเวลาที่กำหนด และจะได้รับเงินต้นคืนเมื่อครบกำหนดอายุ หรือพูดสั้นๆว่าตราสารหนี้คือหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนที่มาขอยืมเงินเรา โดยมีคำมั่นสัญญาว่าจะคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยในระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งตราสารหนี้ก็มีหลายแบบ สามารถแบ่งได้ตามผู้ออกเช่น ตราสารหนี้ภาครัฐออกโดยรัฐบาล หรือเราเรียกกันว่าพันธบัตรรัฐบาลนั่นเอง ตัวอย่างเช่น กระทรวงการคลังอาหารเปียก ประเทศเหมียว ออกพันธบัตรรัฐบาลระยะเวลา 3 ปี ให้ดอกเบี้ย 3% ตราสารหนี้แบบนี้มีความเสี่ยงที่ค่อนข้างต่ำ เนื่องจากรัฐบาลมีโอกาสผิดนัดชำระหนี้ต่ำ แต่ผลตอบแทนที่ได้ก็ต่ำกว่าตราสารหนี้ภาคเอกชน ส่วนสภาพคล่องก็ต่ำเช่นกัน และไม่สามารถเปลี่ยนมือได้ เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการความมั่นคง และรับความเสี่ยงได้น้อย อีกแบบคือตราสารหนี้ภาคเอกชน ออกโดยบริษัทเอกชน หรือเราเรียกกันว่าหุ้นกู้ ตัวอย่างเช่น บริษัทฮงฮงฟู้ดจำกัดมหาชน ออกหุ้นกู้ระยะเวลา 3 ปี ให้ดอกเบี้ย 5% ตราสารหนี้ภาคเอกชน มีความเสี่ยงสูงกว่าพันธบัตรรัฐบาล แต่ก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่สูงกว่าเช่นกัน สภาพคล่องปานกลาง และสามารถเปลี่ยนมือได้ เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการผลตอบแทนที่สูงขึ้น และสามารถรับความเสี่ยงได้ ก่อนตัดสินใจลงทุนในตราสารหนี้ ควรพิจารณาเรื่องความน่าเชื่อถือ อัตราดอกเบี้ย ระยะเวลา และความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ ถ้าสนใจการลงทุนในตราสารหนี้ ขอแนะนำให้ศึกษาข้อมูลก่อน หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้เลือกลงทุนได้เหมาะกับเป้าหมายที่ตั้งไว้ และอยู่ในระดับความเสี่ยงที่คุณรับไหว ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ